สวัสดีครับ วันนี้มาในเกม Minecraft Java เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า อ่า วันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งแล้วก็ render อ่า render ออกมาเป็นวิดีโอที่ทุกคนดูอยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Replay Mod เนาะสำหรับ Minecraft Java หนึ่ง หนึ่งจุดสิบเก้า หรือ สิบเก้า โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ไปพิมพ์ replaymod dot com นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ replaymod dot com นะ ไปตรงคำว่า download now เลือกไปที่ Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หรือ หนึ่งจุดสิบเก้า แล้วกดตรงคำว่า download นะครับ จากนั้นมากดตรงคำที่เขียนว่า Fabric และเพื่อไปดาวน์โหลด Fabric Installer และ Fabric เอ พี ไอ นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลด Fabric Installer สำหรับ Windows นะครับ ส่วน Fabric เอ พี ไอ จะลิงก์ไปยังอีกเว็บไซต์หนึ่งนะ คลิกไปตรงคำว่าไฟล์เพื่อไปดาวน์โหลด Fabric เอ พี ไอ สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับ กดตรงคำว่าดาวน์โหลด จากนั้นกรุณารอสักครู่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาที ไฟล์จะเริ่มทำการดาวน์โหลด จะได้ไฟล์ Fabric เอ พี ไอ มานะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลด Fabric เอ พี ไอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับมาที่เว็บ Replay Mod อีกครั้งหนึ่ง คลิกแท็บ Help เลือกเมนู หนึ่งจุดหนึ่งสอง เพื่อดาวน์โหลด FFmpeg ที่จำเป็นสำหรับการ render วิดีโอ Minecraft ออกมานะครับ จะได้ไฟล์ตามนี้เลย Fabric Installer Fabric เอ พี ไอ Replay Mod และก็ FFmpeg นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็มาคลิกที่ไฟล์ Fabric Installer นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Minecraft version Minecraft version ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสิบเก้า เราจะเล่นเวอร์ชันจะลง Replay Mod เวอร์ชันนี้เนาะ หนึ่งจุดสิบเก้า อ่า ส่วน Location ก็คือเป็น Minecraft Launcher Minecraft ปกติอยู่แล้ว โอเค กด install เลยนะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้ว ปิดไปได้เลย แล้วก็จากนั้นก็มาพิมพ์ percent app data percent app data percent เพื่อที่จะเอา FFmpeg เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ Minecraft เนาะ FFmpeg เอาไว้สำหรับการ render วิดีโอออกมานะครับ เข้าเสร็จเข้าโฟลเดอร์จุด Minecraft อันนี้ FFmpeg เป็นไฟล์ zip อยู่ให้เราลากมาก็ได้ หรือว่าใครสามารถลากมาก็ได้โอเค ให้เรา extract คลาย zip ออกมา ซึ่งจะคลาย zip ออกมาในรูปแบบของโฟลเดอร์ก็ใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้คือคลาย zip ออกมาจะอยู่ในรูปโฟลเดอร์นี้นะ FFmpeg แล้วให้เราสร้างโฟลเดอร์เพื่อง่ายต่อการการจัดการเนาะว่าจะไม่งงว่าเราลง mod ลงอะไรไว้บ้าง เวอร์ชันไหนบ้าง แยกแยกกัน แยกให้เป็นระเบียบนะครับ Replay ตั้งแค่ Replay ก็พอ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จากนั้นก็เปิด Minecraft เลยครับ เสร็จให้เรามาที่ Installation ให้เราเลือก New Installation แล้วตั้งชื่ออะไรก็ได้ Replay เมื่อกี้เหมือนกันเมื่อกี้เลยก็ได้ จะได้ไม่งง Replay โอ้ย หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แล้วตรงนี้สำคัญเวอร์ชันนี้คือเราจะต้องเลือกเป็น Fabric Installer ที่เราลงแยะ มันจะเป็นตัว loader หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แล้วเกม Directory ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้เมื่อกี้ให้เป็นระเบียบเข้าเป็น Minecraft เข้ามาเกม เข้ามา Replay หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แค่นี้ แล้วก็ More Option เพิ่มแรม ถ้าใครแรมเยอะนะครับ ก็เพิ่มเป็นสักหก แล้วก็ Create เลย ให้เรามารูป อ่า อะไรเนี่ย เหมือนเปิดโฟลเดอร์เนี่ย ซึ่งมันยังไม่มีอะไรเราจะต้อง มันยังไม่มีอะไรเราจะต้องกด Play เพราะเพราะว่ามันจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ที่จำเป็นมา ซึ่งเข้าไปรอบแรก ยังจะไม่มี Replay Mod นะครับ ให้ทำการปิด Minecraft ไปก่อนหนึ่งรอบนะ จากนั้นเราก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะ ในในโฟลเดอร์ Minecraft นะครับ ที่เราสร้างไว้คือ Replay ซึ่งในนี้จะมีโฟลเดอร์ Mod โผล่ขึ้นมาแล้วเนาะ จากนั้นก็เอา Fabric เอ พี ไอ กับ Replay Mod เข้าไปลงได้เลยลาก Copy หรือลากหรืออะไรก็ได้นะครับ ย้ายก็ได้ หรือจะ Copy ก็ได้ เสร็จแล้วเปิด Minecraft อีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้ เสียงดัง โอเค จะเห็นว่า โอเค จะเห็นว่า Replay Mod เข้ามาแล้วนะครับ เป็นอันใช้ได้ สำหรับคลิปการลง Replay Mod ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ผิดพลาดตกผิดพลาดตกหล่นประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ